สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ เป็นพุธที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็เมื่อวานเห็นข่าวคุณลาล่าหรือลูลูสักอย่างนะฮะ แกก็โพสต์ ขายรถ ที่เธอรักของตัวเอง แล้วก็บอกว่า เนี่ยเหตุการณ์โควิดเนี่ยทำให้เธอต้องขายรถ วันนี้ผมก็เลยมีแรงบันดาลใจอันหนึ่ง ก็พอดีผมรู้จักกับทีมตลาดรถนะครับ ก็ เผื่อแฟนรายการทุกท่านเนี่ยที่ กำลังหนักในช่วงของโควิดนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรผ่อนรถอาจจะไม่ไหวเนาะผ่อนรถจะไม่ไหวก็
ค่ะ
ลองดูนะครับว่า ทางตลาดรถเนี่ยเขาจะช่วยยังไงได้บ้าง ซึ่ง ก็จะ มีหลายวิธีนะครับ มาโพสต์ขายแล้วก็ หาคนซื้อให้นะครับ แล้วก็รวมถึงปิดดีลให้ด้วย วันนี้ผมอยู่กับน้องแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีค่ะชื่ออีฟนะคะก็คือดูแลในส่วนของอ่าฝ่ายลงขายรถนะคะ
ฝ่ายลงขายรถเอาละมันมีกี่แบบฝ่ายลงขายรถเนี่ย
ใช่ค่ะ อ่าคือจริงๆของเราอะค่ะจะลงขายได้ผ่านทางตัวหน้าเว็บไซต์
อืม ครับ
ด้วยตัวเอง
ขายหน้าเว็บไซต์ด้วยตัวเอง
ก็คือคุณลูกค้าเข้ามาที่หน้าเว็บค่ะ
อ่า
เลือกลงขาย
ครับ
นะคะ จากนั้นก็คือต้องสมัครสมาชิกก่อน
อ๋อ โอเค
นะคะโดยการสแกน คิว อาร์ Code เข้าสู่ระบบ
ครับ
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คืออ่ากรอกข้อมูลรถ
อันนี้แบบง่ายๆอันนี้ไม่มีอะไรมากเออ
แบบง่ายๆเลย
อ่ะ โอเค ทีนี้พี่อยากรู้ว่าสมมุติว่าคนที่มีรถอยู่แล้วเนี่ย ถ้าสมมติเขาผ่อนไม่ไหว
ค่ะพี่
เขาผ่อนไม่ไหว เขาจะ มีวิธีแก้ปัญหายังไงได้บ้างที่เขาจะหลุดพ้น ภาระจากรถที่เขามีอยู่ เพราะว่าผมก็เคยเจอความรู้สึกที่เราต้องแบกให้จ่ายรถต่อเดือนนะ
ค่ะ
เดือนละหมื่นสองเดือนละหมื่นกว่าเนี่ยบางทีช่วงโควิดมันก็หนัก ส่วนใหญ่ที่น้องอีฟเจอเนี่ยเป็นงี้ไหม
ค่ะ
ไม่ค่อยมีตังค์จ่ายผ่อนรถป่ะ
อ่าคือรถที่มาลงประกาศนะคะจะมีทั้งที่มีเล่มทะเบียนแล้วคือไม่ได้ติดไฟแนนซ์นะคะพี่
อืม ครับ โอเค
กับคือลูกค้าที่ยังผ่อนอยู่
ยังผ่อนอยู่อ่า
ยังผ่อนกับแบงก์อยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถลงขาย
อ่า อืม
แล้วก็จัดไฟแนนซ์กับตลาดรถได้
อ่ะ โอเค เรามาเริ่มดูกัน มือเดียวอ่ะ
รถบ้านมือเดียวนะคะ
โอเคอ่ะไปดูหน่อยซิ
ตรงนี้เนี่ยเป็นบริการใหม่จากทางตลาดรถนะคะ
ครับ
ข้อดีของบริการรถบ้านมือเดียวของเราเนี่ยก็คือหนึ่งตลาดรถลงขายให้
อืม
นะคะสองตลาดรถคุยให้
ครับ
สามตลาดรถจบการซื้อขายให้ด้วยนะคะพี่
โอ้ ก็ดีดิถึงก็คือ
ใช่
สมมุติ สมมุติพี่ไตร
ค่ะ
ไม่เก่งเรื่องถ่ายรูปอ่า
ใช่
ถ่ายรูปไม่เก่ง ถ่ายวิดีโอไม่เก่ง
ค่ะ ค่ะ
หนูจะไปทำให้
ค่ะ
อย่างนั้นเหรอ
ก็อ่าก็คืออย่างสมมติถ้าพี่ไตรเนี่ยไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะลงขายยังไงจะเริ่มยังไงถ่ายรูปยังไงนะคะ
เออ เออเออ อืม
คือพี่ไตเป็นเจ้าของรถขายเองเนาะก็ติดต่อมาที่ตลาดรถจะทางไลน์แอดหรือจะโทรมาก็ได้นะคะ
ครับ อืม ครับ
เราจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยออกไปถ่ายรูปรถให้
โอเค ทีนี้ประเทศไทยมันก็กว้างใหญ่
ใช่
แล้วหนูจะไปยังไงสมมติอ่ะจริงๆพี่จะอยู่เชียงใหม่เงี้ยอ่ะหนูจะลงขายไม่แล้วยังไง จะไปได้ปะ
ได้แต่คือคือทำได้สองแบบนะคะแต่ถ้าพี่ไตอยู่เชียงใหม่นะคะพี่ไตอาจจะส่งข้อมูลเข้ามาทางไลน์แอด
อ่ะ อืม อ๋อใช่อย่างเออไลน์แอดก็ง่าย
ถ่ายรูปรถมาให้ ส่ง ใช่
เออเออใช่ใช่
ส่งข้อมูลมาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะลงขายให้
โอเค
พี่ไตไม่ต้องลงขายเอง
โอเค ก็คือเอาถ่ายรูปงั้น basic อยู่ละ
ใช่
อ่า ก็ Line แอด Line แอดก็เดี๋ยวแฟนรายการก็ลองหาดูแล้วกัน อยู่ในหน้าเว็บนี่แหละ
ค่ะ
อ่าทีนี้คุยให้
ใช่ค่ะ
ไอ้ตรงประเด็นตลาดรถคุยให้นี่ยังไง
ค่ะพี่ไตก็ตรงนี้เนี่ยอ่าเรามองเห็นถึงลูกค้าที่บางท่านอาจจะยุ่งมากติดประชุมทั้งวันทำงานทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะตลาดรถเนี่ยจะมีทีม
อืมอืม
พี เอ
อืม
ที่เขาจะคอยรับสายแทนผู้ขาย
พี เอ ก็ Personal Assistant เหมือนผู้ช่วยไปขายให้อ่ะ
ใช่ ผู้ช่วย ใช่ค่ะสมมติพี่ไตยุ่งมากเลยประชุมทั้งวันทำงานยุ่งพี่ไตบอกอ่ะอีฟให้
ครับ อืม
พี เอ รับสายแทนนะคะ
ครับ
พอมีคนซื้อโทรเข้ามานี่ พี เอ จะคุยแทนพี่ไตเลยตกลงการซื้อขายนัดวันรับรถสถานที่ให้เลย
ก็ก็ต้องมีราคาในใจว่าเฮ้ยรถแค่นี้เท่านี้เท่านี้
ใช่ อ่าใช่
ได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้ใช่ค่ะพี่ตายค่ะ
โอเค อันนี้ก็ถึงประเด็นที่สองนะครับแฟนรายการคือตลาดรถ
คุยให้
คุยให้นะครับ
ค่ะ
เป็นตลาดรถจบให้ตลาดรถจบให้นี่เป็นไงจ๊ะน้องอีฟ
จบให้ ใช่ค่ะในส่วนของถ้าสมมติมีผู้ซื้อขอสินเชื่อนะคะตลาดรถเนี่ยก็ดำเนินการดีลเรื่องสินเชื่อกับทางแบงค์ให้ด้วย
ครับ อืม
จนผลผ่านเสร็จเรียบร้อยถึงจะค่อยโทรให้พี่ไตเนี่ยนัดส่งรถกันที่ตลาดตลาดรถกับทางผู้ซื้อเลย
ครับ
คือคือพี่ไตไม่ต้องไปวุ่นวายหาไฟแนนซ์ให้คนซื้อ
อืม
หรือว่าต้องแบบเอ้ยขอนัดวันเวลากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ พี เอ เนี่ยจะคุยให้ทั้งหมด
หมายถึงว่า พี เอ ก็คือทีมเซลล์ละก็
ใช่ทีมเซลล์นั่นแหละ
ก็จะดู Finance ให้คนคนซื้อด้วย
ใช่ ซื้อด้วย
อ๋อ โอเค
แล้วก็นัดหมายส่งมอบรถให้กับทางผู้ขายด้วยค่ะพี่
แล้ว สมมุติพี่ใจหรือว่า ท่านผู้ชมเนี่ยมีรถแล้วมันกำลังมี deadline deadline ที่จะแบบไม่ไหวแล้ว สมมติเจอทวงจนไม่ไหวแล้ว
อ่า ค่ะ
process มันกี่กี่กี่วันกี่กี่วันครับมันถึงจะปิดจบ
ได้คือตรงนี้เดี๋ยวอิฟต้องแจ้งก่อนว่าเบื้องต้นต้องแล้วแต่เครดิตของลูกค้าแต่ละท่านด้วยนะคะแต่โดยที่เราทำในในในตลอดเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณสามวัน
อืมอืมอืม โอเคนั่นเอง
ใช่ค่ะ
โอเค
แค่นั้นเองค่ะพี่
ครับ แต่รถต้องสภาพต้องดีด้วยนะครับ
<laughs> อ่าใช่ค่ะ
อ่ะโอเคน้องอีฟอันนี้เราผู้ขายเรามาผู้ซื้อเป็นไงอ่ะผู้ซื้อผู้ซื้อ
ได้ค่ะในส่วนของผู้ซื้อเนี่ยเดี๋ยวอีฟขออนุญาต เอ่อเปิดให้ดูบริการรถบ้านมือเดียวของเราว่ามีกลุ่มอะไรบ้างค่ะพี่
เออเออเอออ่ะอ่ะโอเค
ที่เราคัดมาให้ลูกค้า
โอเคโอเคอ่ะ
นะคะ
ผู้ซื้อใช่ไหม
ผู้ซื้อค่ะพี่ตาย
อ่ะผู้ซื้อผู้ซื้ออ่ะผู้ซื้อ
อ่ะ เดี๋ยวอีฟจะให้ดูนะคะพี่
อีฟเลื่อนมาใกล้ๆหน่อย
ได้ค่ะ อ่ะคือรถบ้านมือเดียวของเราเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสามกลุ่มค่ะพี่นะคะกลุ่มแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มรถที่ใช้น้อย
เออ ว้าว
เราเรียกว่ารถ วี ไอ พี
ฮะ
ก็คือสภาพเนี่ยน้องๆป้ายแดงเลยค่ะพี่ต่าย
อืมอืม
นะคะคือเป็นรถที่ใช้งานน้อยก็คือ
ครับ
ไมล์เนี่ยไม่เกิน ห้าหมื่น กิโลเมตรรถไม่เกินแปดปี
อืม อื
นะคะเฉลี่ยแล้วเลขไมล์ต้องไม่เกิน
ม
หมื่นสองพันหนึ่งร้อยนะคะตรงนี้เนี่ยเราเราจะดูในส่วนของเป็นรถที่ใช้น้อยจริงๆถึงจะอยู่ในกลุ่ม
ครับผม
วี ไอพี
คันนี้อยู่ที่เจ็ดพันแปดร้อยสิบห้ากิโล
ได้ ใช่ค่ะพี่
นั่นเองนี่กลุ่ม วี ไอ พี
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวอีฟจะให้ดูในกลุ่มที่สองนะคะพี่เอ่อขออนุญาต
ครับ ทวนทวนกลุ่ม วี ไอ พี กลุ่ม วี ไอ พี ทวนพี่นะพี่ได้เข้าใจทวนกลุ่ม วี ไอ พี ก็คือเป็นรถบ้านมือหนึ่ง
มือเดียวใช่
อ่าไม่เกิน
แปดปีค่ะ
ไม่เกินแปดปีแล้วก็
ไม่ไม่เกินห้าหมื่น
ไม่ ไม่เกินห้าหมื่นอันนี้เขาเรียกว่ากลุ่ม
ค่ะ
วี ไอ พี นะครับ
ใช่ค่ะ
กลุ่ม วี ไอ พี อ่ะไปดูกลุ่มอื่นสิ
ได้คือกลุ่มที่สองเราจะเรียกว่ากลุ่มโกลนะคะ
กลุ่ม Go
ค่ะ
นะ Go ครับ
กลุ่มโกลเนี่ยก็คือเป็นรถที่ใช้มาไม่นานค่ะแล้วก็เป็นรถที่สภาพพร้อมใช้กับพี่ไตร
ครับ
นะคะเงื่อนไขก็คือจะคล้ายๆ วี ไอ พี เลย
อ่า
แตกต่างกันที่เลขไมล์เท่านั้นนะคะกลุ่มโกลเนี่ยเลขไมล์จะไม่เกินหนึ่งแสนกิโลค่ะพี่
ครับ หนึ่งแสนกิโลโอเคโอเค
ใช่ ก็ถือก็ยังถือว่าเป็นรถที่ใช้งานมาไม่หนักมากเป็นรถที่รถที่พร้อมใช้อยู่
ครับ อ่านี่ฮะจะมีป้ายนะ
จะอยู่ในกลุ่มโกลนะคะค่ะ
Go อันนี้ก็นี่ก็คือน้องน้องอีฟก็จะเป็นคนลงให้เหมือนกันใช่ไหม
เราเราจะมีทีมงานลงให้แล้วก็ใช่เราจะคัดเลือกเลยว่ารถของท่านเนี่ยอยู่ในอ่าเงื่อนไขตรงกับกลุ่มไหน
เอามีทีมงานลงให้ อืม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 
นะคะเราก็จะสแตมป์ตัวตัว
ครับ Go
โลโก้ให้ค่ะ
สองอ่ะทวนก็คือ Go ก็คือหนึ่งแสนโล
ใช่ค่ะ
แค่นั้นเองโอเคครับ
แค่นั้นเอง นะคะต่อไปเป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะพี่ไทยกลุ่มสุดท้ายเนี่ยเราจะเรียกเดี๋ยวขออนุญาตอีกขอดูนิดนึง
ครับ รถเยอะมากเลยอ่ะ
กลุ่มสุดท้า
รถบ้านมือเดียวตรงสุดท้ายอ่ะ
ย นี่นะคะอันนี้ก็ได้
อ่ะทวนนะครับแฟนรายการ Go เนี่ยห้าหมื่นไม่เกินไอ้ no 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 วี ไอ พี วี ไอ พี คือห้าหมื่น Go เนี่ยคือแสนหนึ่งโอเคสองกลุ่มแล้วนะครับสองกลุ่มแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ กลุ่ม Silver ค่ะ
ครับผม
กลุ่ม Silver ใช่ค่ะ
กลุ่ม Silver
คือกลุ่มนี้เราจะดูแค่ตรวจสอบในความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถเท่านั้น
ครับ
นะคะ เราจะไม่ดูเลขไมล์ค่ะพี่เราจะรถกี่ปีก็ได้
เอาใหม่ ดูกรรมสิทธิ์
ใช่นั้น
เท่านั้นเอง
ว่าเป็นเจ้าของขายเองมือเดียว
ครับ
เท่านั้นนะคะ เราจะไม่ได้ดูเลขไมล์แล้วก็จะไม่ได้ดูว่ารถกี่ปี
อืม ครับ
ก็คือเป็นรถที่ใช้มือเดียวนี่แหละ จะใช้มากี่ปีก็ได้ ตรงนี้นะคะ เราจะสแตมป์ให้เป็นรถบ้านมือเดียวกลุ่ม Silver
ครับสามกลุ่มเนี่ยจัดหมวดหมู่ที่แบ่งเนี่ยผู้ แล้วเราจะได้ประโยชน์ยังไงอย่างเป็นคนที่ดูอ่ะ
คนที่ดูเนี่ยผู้ซื้อนี่ได้ประโยชน์มากเลยค่ะพี่ต่าย
อืม
เพราะว่าหนึ่งอย่างน้อยๆรถในเว็บเนี่ยมีมีเป็นแสนคัน
อืม อ๋อ
แต่เราคัดรถที่แบบว่าสภาพเยี่ยมจริงๆมาให้มาให้คุณลูกค้าคือเสิร์ฟถึงที่เลยค่ะพี่
โอเค อืมอืมแต่แต่ใน category ในหมวดหมู่ตรงเนี้ยมันก็ขึ้น ขึ้นอยู่กับมันก็ขึ้นต้องขึ้นราคาด้วยสิเกี่ยวกับราคาด้วยสิใช่ไหม
ใช่ค่ะราคามีบอก
เพราะว่าราคามันจะต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็คือตรงเนี้ยผู้ผู้ซื้อคือมั่นใจได้เลยว่าได้รถบ้านมือเดียวใช้แน่นอน
โอเค โอเคก็คือถ้าสรุปก็คืออ่าไม่ใช่รถเต็นท์
อ่าใช่ค่ะ
พี่เข้าใจถูกต้องไหม
ใช่ค่ะพี่ต่าย
คือผมก็ไม่ใช่คนซื้อรถบ่อยนะ
<laughs> ค่ะ
ครับโอเคอ่ะ แล้วตรงนี้หนูมีอะไรจะฝากเสริมอีกล่ะอันนี้ก็ดีนะ
เรียบร้อย
มีทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายครับ
ได้ค่ะในส่วนตรงนี้นะคะที่เราคุยกันมาเนาะทุกอย่างฟรีค่ะพี่ไต
ครับ อืม
ยังไม่มีค่าใช้จ่าย นะคะ
จะมีค่าใช้จ่ายต่อเมื่อ
อ่าก็คืออาจจะมีในส่วนของถ้าลูกค้าเนี่ยจัดไฟแนนซ์ แค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดเป็นทางผู้สายผู้ขายเนี่ยลงขายฟรี
อ๋อครับ อ่ะ
นะ
ผู้ขายฟรีหมด
ฟรีหมดค่ะ
ทีนี้ จะจ่ายให้ตลาดรถต่อเมื่อมีการจัดไฟแนนซ์
ใช่
ซึ่งคน ซื้อ
ใช่ค่ะผู้ซื้อ
จะเป็นคนจ่ายให้กับทางตลาดรถอ่ะผู้ขายไม่ต้องเสียอะไรเลยอ่ะ
ค่าดำเนินการใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับแฟนรายการทุกท่านนะครับที่หนึ่ง อาจจะในช่วงโควิดเนี่ยกำลังอาจจะต้องขายรถแล้ว จะต้องขายแล้วขนาดดารายังขายนะใครนะ ลาล่าหรือลูลูนะจำไม่ได้ละ
ลาล่าหรือไม่แน่ใจ
ลาล่าใช่ไหม ขนาดดารายังไปไม่รอดเลยนะครับยังเห็นสองคนเนี่ย คนธรรมดาก็ไม่น่าจะเหลือนะครับเอาละก็น้องอีฟฝากอะไรถึงแฟนช่อง YouTube พี่ไตหน่อย ฝากแฟนรายการด้วยในการ มาใช้บริการด้วยนะ
ได้ค่ะก็ เว็บไซต์ตลาดรถของเรานะคะยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะตอนนี้เนี่ยในส่วนของบริการรถบ้านมือเดียวของเราเพิ่งจะเปิดตัวโปรโมชั่นอันใหม่นี้ยังไงก็ยังลงขายฟรีอยู่
ครับ ครับ
นะคะก็ยังไงลูกค้าสามารถมาลงประกาศฟรีได้ยังไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ครับ ที่สำคัญก็คือ ลงไม่เป็นก็มีบริการลงให้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับขอบคุณน้องอีฟมากนะคะ
ค่ะพี่ต้าสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่จะ พาตัวเอง เบาให้ภาระ ลดลงให้ตัวเบาขึ้นนะครับหรือว่าบางทีอาจจะอยากจะเปลี่ยนรถใหม่ก็ได้นะครับอย่างไรก็ตามก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ